Antika Cafe นี่นะคะ หนึ่งคาเฟ่น้องกระต่าย แล้วก็บรรยากาศร้านคือแบบกว้างมากนี่ เมื่อกี้เราสั่งกาแฟ ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถ เดินได้เลย ก็จะมีแบบมีจุด มีแบบเป็น รังนก คือบรรยากาศแบบโต๊ะกว้าง จุดถ่ายรูป กว้างมาก มีโต๊ะเยอะมาก คือเป็นแบบเคาน์เตอร์ นี่มุมนี้ก็น่ารัก กระต่ายน้อยอันทิกา โยกเยกก็คือมีชิงช้าให้นั่งอ่ะ คือมีโต๊ะเยอะมาก แล้วก็นี่เรามาแบบตอนเช้านะคะ ประมาณแบบ เก้าโมงกว่าๆ คือคนยังไม่ค่อยเยอะ แล้วก็คนในรีสอร์ทน่าจะยังพักผ่อนอยู่ที่นี่มีรีสอร์ทด้วยนะ แล้วก็มีโรงคั่วกาแฟด้วยเผื่อใครชอบกาแฟ แต่ว่าเราสายชาชาก็คืออร่อยมาก หอมแบบ เข้มข้น สั่งไปแบบหวานน้อยก็คือแบบได้กลิ่นชาเต็มๆ อืม ดีอ่ะ จุดรังนกแล้วก็โต๊ะเก้าอี้ขาว น้องกระต่ายอยู่ตามจุดต่างๆ เนี่ยน่ารักเหมือนเป็น backdrop ถ่ายรูปได้สบายๆเลย ให้ดูบรรยากาศรวมๆอีกที คือที่นั่งเยอะมาก แล้วก็แบบเว้นระยะห่าง ไม่ต้องกลัวจะแบบอึดอัดเลยนะคะ แล้วก็อากาศดีอะแดดร้อนนะเนี่ย แต่ว่า ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก บรรยากาศดีมาก เขามีที่พักด้วยนะ ถ้าใครสนใจพัก บ้านหลังเขียวๆนะ เป็นแบบเป็นพูลวิลล่าด้วย ลาไปก่อนนะคะ กับทริปสระบุรีนะคะ สองวันหนึ่งคืนนะ เราไปพักที่น้ำมาแล้วที่ชะอมนะคะ แล้วก็มีแบบแวะไปในหัวนิดนึงเนาะ ในหัวคาเฟ่นะคะ เมื่อวานนี้ แล้วก็วันนี้มาที่ Antika Cafe น้องกระต่าย ซึ่งแบบน่ารักมาก แนะนำเลยใครมา คือสระบุรีใกล้ๆค่ะ มาแบบชั่วโมงกว่าๆเอง ก็ ใกล้กรุงเทพมาก เดินทางสะดวก เยี่ยมมาก ชอบกดไลค์ กด subscribe subscribe ติดตามกันไว้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวนี่แหละในกรุงเทพ แล้วก็จังหวัดใกล้ๆก่อน ค่อยๆออกแบบต่างจังหวัดกัน บ๊ายบาย